เกิดเป็นคน แม้จะเกิดวันเดียวกัน เวลาเดียวกัน แต่ก็ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน ผิวพรรณก็อาจจะต่างกัน รูปร่างลักษณะก็อาจจะต่างกัน ความสวยความหล่อก็จะต่างกัน มันต่างกันไปได้ทุกเรื่อง ที่สำคัญก็คือ อายุสั้นอายุยาวต่างกัน เกิดพร้อมกันจะไปตายพร้อมกันก็เป็นไปได้ยาก เป็นไปแทบไม่ได้เลย นอกจากนั้น ความเจริญ เติบโตทางร่างกาย และความเจริญทางสถานะ ทางด้านทรัพย์สินเงินทอง แม้ขยันเท่ากัน พยายามเรียนให้จบเท่ากัน แต่ก็ไม่เหมือนกัน คนที่สำเร็จสูงกว่าก็มี หรือบางคนอาจจะล้มเหลวไปโดยประการทั้งปวงก็ได้ อันนี้ไม่มีอะไรอื่นที่จะมาตัดสิน นอกจากว่าบุญบารมีมันต่างกัน คนที่มีบุญมาก สุขภาพพลานามัยก็ดี ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก็ดี ฐานะทางการเงินทรัพย์สินก็ดี ไปได้สวยในขณะที่คนอื่นๆที่เกิดพร้อมกันนั้น หาดูความสำเร็จอะไรไม่ได้เลย อันนี้เพราะอะไร เพราะบุญบารมีมันต่างกันนะ บุญเก่ามันต่างกัน ปุพเพกตปุญญาตามันต่างกัน แถมปัจจุบันก็ยังไม่สามารถทำอะไรให้มันดีอีก ก็เลยหาความสำเร็จด้วยดีเสมอเหมือนกันไม่ได้ด้วยประการฉะนี้นะ